ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส ตกบา ยิง สองประตูต่อสามครับ เหลือทด เซดอฟ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ สุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับพบกับ GAME ARAI วันนี้จะมารีวิวแผนของ PSG นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมง ในระบบ สี่ สอง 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 เอฟ สอง ตัวนะนี่นี่ นี่ เอฟ สอง ตัว เห็นคนตามหากันเยอะครับ แล้วมีเข้ามาไงผมเลยลอง ลองดู ไม่เคยเล่นหรอก แต่เคยอยากมีเหมือนกันแหละเห็นเขาตามเยอะก็อยากมาลองมั่งเลยเอามาลองในนี่ก่อน แมตช์ออนไลน์นะ ยังไม่ได้ลงแรง นี่มาเล่นแมตช์ออนไลน์เฉย เวทบียาเลยครับฟิตจัด ฟันได โอเคครับเป็นเป๊ปยืนกับ คาเบโซครับกลางรับ ไปดูฝั่งตรงข้ามบ้าง ในระบบ สี่ สาม สาม ครับ เปโดเมสซี่ ยังไม่อัพเต็มเลยยังไม่อัพเวล ผมอยากเอา iconic มาเล่นมั่งเลยอ่ะ จัดเสื้อใหม่ด้วยผมอ่ะเฮ้ยดูฟังเขา เสื้อใหม่เอ่อขาว ขาวกับเสื้อฮาโลวีนครับไป ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ เห็นคนตามตามมันเยอะไงตามหากันเยอะเกินไอ้สี่สองสองสองอ่ะ มันเล่นยังไงยังไม่รู้เลยนะ ต้องขึ้นเกมยังไงผมก็ไม่รู้นะ <coughs> เลี้ยงบอลขึ้นไปหรือ เข้ากลางกลางมันก็ดูโล่งๆนะ โอเคครับไปเลยไปดูในเกมกัน ไปดูการวิ่งกัน โอเคครับสกาย คาเบโซ เมสซี่มาสกายอ้าวสกายพลาดโอเคครับได้ทุ่มครับ เป็นบอลทุ่มของสกาย โอเคคาเบโซขึ้นไป แทงหลุดไหมเอาหลุดว่ะ เออแทงหลุดว่ะ หลุดเฉยเลย อ๋อเนี่ยสาย ส่งให้กลางลูกแล้วแทงแทงแทงหลุดแทงหลุดงี้แน่เลย ไอ้แค่ลูกเดียวนะ แต่ยังเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกนิดนึง แต่ตัดสินอะไรไม่ได้ครับว่าแผนนี้เขา ขึ้นกันยังไง อ้าวไม่ได้
Jim, surely one of the best English defenders.
โอเคครับ ดักได้ครับดาบิดบิยา อ้าวจ่ายไม่ติดดักบา
I can't disagree with that, Peter. He has the lot, the pace not to be outrun,
ไปซิโก้
and the size to be commanding,
ดักบา ไป
whatever box he finds himself in.
เออร์วิน ถึงดาบิดบิยาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
He's done it!
ดาบิด บิยาเออร์วินเปิดมาให้ครับ
Well, once it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
ตัดเข้าในมาโอ้ เสื้อโคตรสวยอะ เสื้อเล่นสงกรานต์เนี่ย เอ้ย เอ้ยเชิบ
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
เชิบเชิบเชิ บอ๋อ มีท่าดีใจใหม่ด้วยเพราะถ้าใส่เสื้อน่าจะมากับเสื้อครับ ปกติไม่เคยมีนะท่านี้ เป็นอัปเดตใหม่วันนี้นะเพราะวันนี้ผมเล่นวัน ที
So a breakthrough already.
่ ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ด
Now it's Mbappe.
อัปเดตไปตอนเย็นเอง เฮ้ยมันอันนี้มันศุกร์แล้ว
Messi.
เมื่อวานอัปเดตไปแล้ววันพฤหัสแล้ววันนี้มัน อัปเดตเพิ่มมา
They've got to be quick moving this forward.
จากเที่ยงถึงบ่ายสามอะ
Now it's Mbappe.
โอ้ยคาซิยาส
And the keeper has reacted superbly there.
เกือบโดนแล้วครับ
Mbappe simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
เดี๋ยวเสื้อสวยมากเลยนะ ชอบ
And we have our very first corner.
ทีมฝั่งตรงข้ามไม่จะเห็นหรือเปล่าเห็นเสื้อผมเปล่า ถ้าไม่เห็นนี่ก็จบเลยนะ
Short.
เห็นคนเดียวก็ไม่ ได้โชว์นะ
Final ball not quite right, and his teammates are irritated.
ดูคนเดียวก็อยากโชว์บ้างไงอยากให้คนอื่นเขาเห็นบ้าง ดาบิดบิยาไป
Now a sudden chance to counter.
โอ้ดาบิดบิยาไปไม่ได้ครับ เอ้าซิโก้อะไรนะคาเมโซโอเคครับตัดได้ ดาบิดบิยาหลุดไหม
David Villa. And here's Drogba.
ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ครับ
Lampard spread out to the left.
ลำพาลงมาด้านข้างคริสเตียโนโรนัลโด ไง ผ่านซาไกไหม เออไม่ผ่าน
Oh, good
เอ้า เอา
Lampard got a definite foul there.
ได้ฟาวครับโยนไปให้ดอกบาเลย ดอกบาพักบอลซิโก้ ดอกบาวิ่งแล้วโอ้โห
Zico. Bit of a communication breakdown there, it seems.
คนละช่องครับ โอเคเป๊ปลองแทงสิ
Shifted upfield.
ไปได้ไหมดอกบา ยิงติดบล็อก ออกไหมไม่ออกเคลียร์ขึ้นมาได้
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
โอ้ โหไม่ทัน วิยา
And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because
อื ม
support was arriving quickly.
โอเคครับโกลิโอดักไม่ได้ซิโก้ ดอกบา
Well, they can break here.
เมสซี่
And it's Messi.
ลองแทงดิ เออสายแทงเนอะ
It's a fabulous ball.
แทงจะหลุดอย่างเดียวเลยอะ
Rabiot. Cristiano Ronaldo. Well read, nice interception.
อ๋อพอรู้แล้วครับ เดี๋ยวเล่นสักสี่ห้าเกมน่าจะเข้ามือแล้ว ฮะ
Ball was certainly sturdy.
ลงแรงได้เลย รู้สไตล์มาแล้ว
Zico. Oh, shoot.
ยิง
Well, now it's a race for the ball.
ฟอนไดบล็อกไม่ทันครับ
Oh, that was nice, but not quite the end product required. It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
ได้ไหมไม่ ได้ เออร์วิน คาฟูผ่านเออร์วินเปล่า
It's a pretty loose pass.
โอเคโตริโอซ้อนไม่ได้ครับ เข้ากลาง
He's had it nicked away.
อืมเอฟเอฟอย่าพลาดบ่อยเดี๋ยวเป๊ป
And if you have just joined us, still just
โอ้ติดครับเมสซี่ถึงไหม
one goal between them.
โอเคครับเร็วเนเมส ซี่
one nil the score.
โอ้โหกำลังจะขึ้นทางฝั่งขวาเลย
For half.
ซาไกเติมมาแล้วด้วย
Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it.
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ ครับ
Good effort from both sides, but at half-time,
ผมก็อยากได้มาตั้งนานแล้วแหละก็อยากลองดูเห็นคนตามมันเยอะ
one nil. Where do you think we're up to after forty-five minutes?
อันนี้มาแล้วนะ ครับ ก็เข้าไปเซฟกันไว้ซะ
Peter, this is far from a lost cause.
ของปารีส
And yes, they've been hit once by a, a pacey opposition, but they've certainly more control and
นะ แต่ เห็น มาสองสามทีมแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าทีมอะไรบ้าง
more capable.
ที่ผมดูช่องอื่นมานะ
Saint-Germain are in at half-time with a slender one-goal lead. So we're already into the second period.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
โอเค ดักไม่ ได้ครับ ครับ คาเบโซ ไปเลยครับ
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
เมสซี่ยิงอืม
Good run, lovely take, but that is where it stopped.
หลุดกรอบ ออกไปครับ เดี๋ยวเนลเมสซี่
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
อ่าขอเล่นสั้นครับ
Cafu.
คาฟูโอ้ซิโก้
Lampard.
โอ้โหไม่มีใครเกี่ยวถึงเลย
Xavi. Passing is crisp and sharp.
เอา
It's a decent ball. Now it's Messi.
โอเคครับโอ้โหตัว เลโอ
Here comes the corner.
มาดักไม่ได้
Their second corner now. And it's been taken short.
เล่นสั้นครับ
Estupiñán.
อืมบล็อกไม่ทันเคลียร์
Clears it out of harm's way.
เอ้ยเอ้ยคาเบโซเคลียร์ครับ
And he smashes that clear.
อุ้ยสกายหลุดโอเคเคลียร์
And he can clear it away.
ดอกบาถึงอยู่แล้วสบายซิโก้ไปเอา
Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
โอเค
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
โยกฝั่งบ้าง เอาโดนดักอีกสัตว์ย้ายฝั่งแล้วนะ
And here's Cristiano Ronaldo.
โอเคไปไปครับเป็นบอลส่วนของ
Well, it's good stuff.
เปเช่ ครับ
This is better.
ไปสกาย
This is a really front-footed approach.
บิยาวิ่งแล้ว
Well, the question now is whether they can sustain it.
ไม่ถึงบิยาครับ โอเคอ้าวคาเบโซ
Now there's a fine ball.
อุ้ยลาบิออตโอเคมี skill blocker ครับ
It's Cristiano Ronaldo.
โอเค
Oh, he's got a
อ้าวอ้าวโดนแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
in!
โอ้โหแฟรงค์ลัมพาร์ดคมจริงๆ
Not so much sophistication as
เดี๋ยวผม ผมชอบท่าดีใจผมมากเลย
as sheer bloody-mindedness.
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเสื้อหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้
anticipation is on another level to everyone else's.
อัปเดตใหม่ วันนี้อัปเดตเที่ยงถึงบ่ายสามอ่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นผู้เล่นกันหมดหมดแล้ว ริบเบอรี่มาเหลือนะครับ เซดอไปแทงบอลหน่อย แทงบอลตัดติดีกว่า เอโตมาครับแทนดอกบาหมดแล้ว เบิร์กแคมป์ครับไปครับ
So time for change. And this one has been on the cards for a little while.
อ้าวจ่ายติดเป๊ปอะไรนะ
That has added a whole new complexion to the game.
เป๊ปอะไรนะเป็นโค้ชก็ดีอยู่แล้ว
Well, this is to be expected, Peter. When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing.
มาเตะ บอลให้ เสียชื่อเท่านั้น เปโต อุ้ยไม่ถึงเบอร์แคมป์โอ้โห เฮ้ยดัก ไม่ได้
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game
เบอร์แคมป์เอโตยิงจิ้มโอ้โห
could yet yield a win.
สไลด์ไม่โดนบอลครับ โดนโมงสูง โดดโคตรสูงเลย โอเคครับคาเบโซ
And that interception was most necessary.
เบอร์แคมป์ถึง ไหม
Played out to the right.
ปึ๊บเข้าในหืมหลอกไม่มาครับ
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that will be most welcome now.
โอ เคครับคาเบโซแข่งโป๊ ครับ เขาบอลดุดันอยู่แล้ว
Totti.
โอ้โหตอตติแตะบอลยาวไปหน่อยโดนสวนครับ
Both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last
เอ้าไม่ ถึงอีกเออร์วินลงลงลง
Two added minutes has been indicated.
fling.
อ้าว เป๊ปดักไม่ได้ ไปเลย หลุดไหมหลุดไหมไม่หลุด
It's played forward.
โอเคครับ กรรมการเป่าหมดเวลาการ แข่งขันครับ
And that is it. The referee has seen enough.
เสมอกันไปอย่างมันหนึ่งประตูต่อ หนึ่งให้ผมวิเคราะห์นะ
Nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game, a super watch, and it ends in a draw.
น่าจะสาย แทงแทงหลุดแทง หลุด อืม จ่ายเข้ากลางแล้ว แทงหลุด
Your final thoughts, Jim?
แทงเดียว
Paris Saint-Germain can always take more positives from a result like this.
อืม โอเค ครับ
Yes, there's
ก็จบการรีวิวเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ